พ่อปู่แดงนะครับ อยู่หลังวัดห้วยจระเข้นะครับ ถนนเส้นหลังวัดห้วยจระเข้แล้วก็ตรงยาวไปเลยนะครับ จะเจอศาลเจ้าพ่อปู่แดงเลยนะครับ ถ้ามีน้องนุ่นด้วยอยู่ที่ 100,000 ครับ ติดต่อมาได้เลยครับผม <laughs> ก็ไม่ได้จัดทรงผมวันนี้ไม่ได้ทำผมไงก็เลยไม่ค่อยมั่นใจก็เอาเสยๆไปแล้วกันง่ายๆเนาะคุยกันไปง่ายๆ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC จากปทุมธานีด้วยนะครับผมสถานีรถไฟต้นสำโรงถูกต้องครับผมที่นั่นเลยครับผมล้อสถานีรถไฟต้นสำโรงไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันไรไม่แจ้งเตือนอ๋อพ่อเพจสวัสดีครับผมอยากรู้เรื่องตลกมาเดี๋ยววันนี้จัดให้นะครับกำลังนั่งคิดเรื่องกันอยู่เลยครับว่าจะเอาเรื่องอะไรดีนะครับผมลองเสนอกันมานะว่าอยากดูเรื่องอะไรเพื่อจะช่วยคิดได้ ลองเสนอกันมานะครับ สวัสดีคุณ MC ครับผม ต้องดูที่สถานที่ด้วยครับผมจะดูสถานที่ด้วยครับผม รอชมไลฟ์นะครับพรุ่งนี้ไลฟ์สดผ่านเพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับแล้วก็ถ่ายทำโดยทีมงานยิ้มแย้มสตูดิโอนะครับสวัสดีคุณพี่นัชรัตน์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับคุณพี่นัชชานะครับผมใกล้บ้านเลยพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมนะครับพรุ่งนี้รอไลฟ์นะครับผมแผ่นดินพ่อแผ่นดินผัวไหมคะก็น่าสนใจนะครับราชบุรีวันที่11ครับ นุ่นแต่งผู้ชายอันนี้ได้ดูแน่นอนชอบเรื่องที่นุ่นตีกับแนทอันนี้ก็น่าสนใจขอบคุณนะคะครับผมยังไงก็ขอให้น้องออมมีความสุขมากนะครับคลิปนั้นก็คือส่งไปด้วยใจจริงๆนะครับขอให้พี่ณชาได้รับนะครับผมแล้วก็อันนั้นเป็นความรู้สึกจากใจจากผมรุ่งฟ้านะครับมอบให้กับน้องออมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี 1,000 คนด้วยครับผมคิดถึงกันจังเลย มีคนแต่งบทละครให้ไหมคะส่วนใหญ่จะแต่งเองครับป้านางกฤษณะน่าสนใจครับน่าสนใจน่าสนใจ อยากเล่นอยู่เหมือนกันครับ ศึกมเหสีค่ะอ๋อนั่นก็น่าเล่นครับผมคุณเบญจวรรณขอบคุณคุณพี่ณชานะครับผมขอบคุณนะครับถ้าแม้ จะน่ารักกว่านี้เยอะเลยถ้าได้ปลาวาฬสักตัวนะ ขอนุ่นฮาๆหน่อยได้ครับผมเดี๋ยวเราจัดให้นะครับตอนนี้มันต้องคิดครับทุกคนเพราะว่า คณะรุ่งฟ้า80,000มีคุณภาพจริงเราทำงานตามคุณภาพนะครับการันตีว่าไม่สนว่าราคาเท่าไหร่แต่ถ้าหากแม้นว่าท่านผู้ชมเนี่ย อาจจะบอกว่าเอ้ยราคาสูงไปไหมลองดูผลงานเราก่อนทีมงานเราทำงานคุ้มคุณภาพนะครับพรุ่งนี้จะได้ดูผมคู่กับน้องนุ่นแน่นอนครับรอดูกันนะครับผม เพลงที่ร้องคู่นุ่นร้องผมร้องกันจริงๆครับร้องกันจริงๆครับทุกคนเสียงผมนะครับฟังดีๆเสียงผมกับเสียงนุ่นนะครับร้องกันจริงๆนะครับผมร้องกันจริงๆนะครับอัดกันจริงๆนะครับ พรุ่งนี้ยิ้มใหญ่มาไลฟ์ครับผมนะครับสวัสดีคุณพี่จีราด้วยไม่ได้หงจากพี่จีรามาหลายวันแล้วนะ ราคาปกติเท่าไหร่คะแสดงที่ไหนครับราคาปกติความสามารถแน่นค่ะขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ เรื่องนุ่นแต่งผู้ชายเดี๋ยวมีได้ดูแน่นอนครับอยากดูในสาบาน ครับผม MV เพลงจะมี MV ไม่มีครับวันนั้นคือทำกันแค่เสียงเลยแล้วก็เอารูปมาตัดต่อกันแล้วก็ลงในคืนนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่ผมอัดกันไว้นานแล้วแล้วคือเหมือนกับว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ช่วยนุ่นเข้ามาใหม่แล้วคือเรามาคุยงานกันเรามาคุยบทพอคุยบทเสร็จปุ๊บเราก็เฮ้ยเธอว่างๆไหนๆก็รอศิลปินมาครบเรามาอัดเพลงกันไหมแล้วผมมีเครื่องอัดอยู่พอดีผมก็เลยอัดเลย เล่นที่พัทยาตอนนั้น 100,000 บาทครับผมเพราะน้องนุ่นเดินทางไกลนะครับผม สวัสดีครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความรักความเมตตาต่อทีเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับในทุกผลงานเพลงเลยนะครับแต่ตอนนี้ ดูซิว่าวันนี้เป้าหมายจะทะลุไหมนะอย่าลืมนะจ๊ะพี่แนทมีเป้าหมายนะครับผม อย่าลืมนะไม่ได้ของขวัญแบบช่ำๆมาหลายวันแล้วเพราะมากฟังวนไปยังไงฝากทุกคนไปด้วยนะครับเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับในเพลงคือเธอใช่ไหมที่ผมร้องคู่กับน้องนุ่นไว้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับให้เพลงนี้ยอดทะลุถึงล้านไปเลยนะนนทบุรีนะครับผมนนทบุรีขออยู่ที่ 85,000 ครับผมวัดลาดประดุกนะครับผมพร้อมกับน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ 85,000 ครับ 85K นะครับไม่พูดเรื่องเลขตัวเลขนะครับ ลงในตอครับลงใน TikTok ครับผม ลงใน TikTok ครับ TikTok ครับเข้าไปฟังได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับเพลงคือเธอใช่ไหมนะครับแนทกับน้องนุ่นนะครับร้องด้วยกันนะครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ 1,200 คนครับ ทุกอย่างโอเคจัดดำดงมานะเดี๋ยวรอโอกาสก่อนนะครับคุณพี่เราเล่นแน่นอนครับเรื่องนี้แต่รอโอกาสก่อนนะครับรับรองแล้วทุกคนจะได้ดูแน่นอนนะครับผม เอามาลงในช่องให้แล้วค่ะขอบคุณมากๆครับผมฝากไปกดติดตามเขาเอ้ยขอบคุณคุณรัตติการด้วยของขวัญชิ้นแรกมาแล้ว เอา มีคลิปเสียงตอนอัดเสียงร้องด้วยกันไหมครับอ๋ออันนั้นไม่มีครับคือเราอัดแค่เสียงเลยแล้วก็เอารูปมารวมนะครับเพราะว่าตอนนั้นกะว่าทำง่ายๆเลยแต่ไม่คิดว่าจะออกมาแบบน้องนุ่นเขาร้องดีแหละก็เลยออกมาดีขนาดนี้เลย ขอบคุณครับยังไงช่วยกันกดให้ยอดมันถึงล้านทันทีนะคลิปนี้จะได้ดังนะดูกันสักแบบเนี่ยที่เข้าตอนนี้กดเข้าไปกันแสนแสนคนใช่ไหมดูกันสักวันละ 20-30 ครั้งก็ถึงละ รอชมแนทนุ่นพรุ่งนี้ได้เลยครับผมเมื่อคืนขำจนสั่นเลยในกรณีที่ไม่มีน้องนุ่นเราก็จะออกแนวนั้นนะครับผม ต้องดูก่อนนะครับต้องดูก่อนนะเพราะว่าเหมือนเสื้อศึกมเหสีเนี่ยบางครั้งบางทีน้องนุ่นเขาออกน้อยเกินไปเพราะว่าออกหัวแล้วออกท้ายเลยมันไม่ค่อยคุ้มท่านผู้ชมเพราะว่า FC น้องนุ่นก็เยอะที่อยากดูน้องนุ่นเล่นลิเกนะครับฟังแล้วพอมากฝากด้วยครับฟังดีนะครับเสียงผมกับน้องนุ่นนะครับฟังดีนะครับเพราะว่าผมอัดกันนะครับผม เสียงดีทั้งคู่ขอบคุณมากครับคุณเบเปิลขอบคุณครับติดตามไปทางไหนครับทาง TikTok เลยครับผมร้ายก็ร้ายขอบคุณครับเมื่อคืนใครดูบางสินทูชอบใช่ไหม พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นแนทกับโนเกียวนะครับผมวันนี้น่าจะหวานๆเลย นะครับ ขอบคุณครับเสียงดีจริงขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เสียงเพราะมากสองคนขอบคุณครับร้ายแบบน่ารักขอบคุณครับขอบคุณพี่น้ำฝนครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณนัชชา พรุ่งนี้เล่นที่ศาลพ่อปู่แดงครับที่นครปฐมครับผม กินยาเรียบร้อยแล้วครับคุณพี่เจ้าปลายกินแล้วครับ ฟังเพลงให้ทางไหนครับ TikTok เลยครับหน้าโปรไฟล์เลยครับผมที่รูปที่คู่กับนุ่นครับ ขอบคุณครับ ไม่หรอกครับผมไม่หรอกครับน่าจะไม่เศร้านะครับคือทุกคนมันเป็นอย่างนี้คือบางเรื่องเนี่ยเขาก็จบแบบ happy ending ใช่ไหมแต่ว่าด้วยเรื่องลิเกมันก็ต้องมีโศกบ้างอะไรบ้างเพราะว่า เราไม่อยากที่จะเป็นเหมือนลิเกที่แบบว่าเล่นแล้วไม่มีสาระอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ากลัวคนว่าว่าเป็นอย่างนั้นก็จึงทำงานกันออกมาหนักอยู่ เลิกใจร้ายแล้วเราจะได้แค่ในเรื่องนะเจอกันครับ11วัดเขาเทียมสวรรค์ครับเอาเรื่องเมื่อคืนลงยูทูบได้ไหมลงได้เลยครับเชิญตามสบายเลยครับผมอนุญาตนะครับแก๊งตีสามรายงานตัวสวัสดีครับ22เจอกันเลย22เจอกันเลยนะครับเจอกันเลยนะทุกคนเจอกันเลยคนตบเก่งมาก โสดได้ถึงมากค่ะครับผม มาแล้วมือตบขอบคุณครับ มีของขวัญสวัสดีคุณเกสด้วยครับมีของขวัญให้มือตบไหมวันนี้มาดึกนะก็คือรอเพื่อนนุ่นก่อนครับรอเพื่อนนุ่นไลฟ์ขายของจบก่อนแล้วก็ค่อยมาขึ้นเพราะว่าทุกคนจะได้ไปรวมอยู่ที่ช่องของเพื่อนนุ่นครับจะได้ไม่ต้องแยก แล้วเมื่อไหร่หนูได้วิ่งจับพี่แนทได้เลยเดี๋ยวไว้มีโอกาสแน่นอนขอบคุณคุณปรินครับผมหนู22หนูขอลายเซ็นได้ไหมคะได้ครับผม ได้ครับได้ครับ เสียงกังวานขอบคุณมากๆครับผมลงแอปแดงถ่าย MV ได้เลยได้เลยครับเดี๋ยวมีโอกาสจะได้เห็นกันนะครับเพราะคนอบอุ่นขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับแฟนคลับได้เลยครับ support เพื่อนดีมากครับผมคือเป็นอย่างนี้ครับทุกคนในณตอนนี้เนี่ย เราเชื่อว่า เราก็ทำงานกันเต็มที่เนาะแล้วก็ทำทุกอย่างกันออกมาแบบเต็มเต็มแบบเต็มสุดพลังมากแล้วคือใช้ความคิดใช้สมองกับการทำงานให้กับท่านผู้ชมได้ดูอะหนักมากเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าตอนนี้แนทก็ต้องยอมรับว่าแนทยังอยู่ใน safe zone อยู่ safe zone คือหนึ่งอะไรครับคือไม่กล้าเล่นอะไรที่มันโลดโผนโจนทะยานมากไม่กล้าเล่นอะไรที่เพราะว่าเราได้นั่งคุยกับเพื่อนแล้วว่า บางเรื่องกับเพื่อนอยากจะเล่นแต่เราบอกว่าเธอมันจะดีหรอเพราะว่าเรากลัวว่าเราเป็นห่วงความรู้สึกของ FC หลายๆคนที่บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบในกรณีที่แบบว่าถ้าแบบว่าศิลปินท่านชื่นชอบไปเล่นโลดโผนโจนทะยานมากอะไรเงี้ยครับก็บางเรื่องก็อาจจะต้องรอสักนิดนึงขอเวลาให้ ครับคุณพี่นางใบรอแป๊บนึงนะครับ ขอเวลาให้เราได้เตรียมตัวกัน ได้ปรับตัวกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับรับรองท่านจะได้เห็นอะไรไปเรื่อยๆจะเห็นอะไรไปเรื่อยๆเราจะไปทีละ step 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 เพื่อไม่ให้แบบโพ่งขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้เตรียมตัวเตรียมใจกันไปด้วยขอบคุณครับขอบคุณหมวกกับมืออุ้มใจด้วย นะครับผม ดูตั้งแต่เริ่มต้นจบไปสนุกดีขอบคุณมากๆครับผมค่อยๆเดินพี่สู้ๆขอบคุณน้องเนยนะจ๊ะค่อยเป็นค่อยไปถูกต้องครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการทำนะครับค่อยเป็นค่อยไป นะครับผมค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันจะดีเองนะครับเพราะว่าบางท่านเตรียมตัวพร้อมแล้วที่จะดูอะไรแปลกๆแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่พร้อมเรารอพร้อมกันหมดแล้วเราก็ตุ้มเลยทีเดียว นะครับผมปีเสียมาถึงแล้วเดี๋ยวฝากทุกคนด้วยนะครับปีเสียเนี่ยวันนั้น ขอบคุณพี่ณชาครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณคุณตองครับผมปีเสียเนี่ยวันนั้นนะครับยอดมันประมาณ ยอดประมาณ700กว่านะครับแต่ว่ามีคนกดฝันดีครับพี่ณชาฝันดีครับบอกน้องอ้อมด้วยฝันดีนะครับมีคนกดถูกใจมีคนกดยืนยันไปประมาณ400กว่าชิ้นนะครับผมตอนนี้ก็ถ้าไงก็ฝากไปกดยืนยันซ้ำด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันอังคารนะครับจะมาไลฟ์ขายปีเสียบอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งจะไลฟ์ขาย2ครั้งนะครับผมก็ฝากอุดหนุนกันด้วยในรอบที่2นี้นะครับ ฝากงานบ้านแม่น้ำหนึ่งไว้ด้วยนะครับบ้านของคุณแม่น้ำหนึ่งนะครับวันที่ 3-4 กรกฎาคมนะครับผมวันที่ 3-4 กรกฎาคมนะครับเลื่อนจากวันที่ 24-25 นะครับเป็นวันที่ 3-4 กรกฎาคมนะครับถ้าหากแม้ว่าพรุ่งนี้ ถ้าหากแม้ว่าพรุ่งนี้ นุ่นคู่กับผมนุต้องคู่กับน้องออยนะครับนุคู่กับน้องออยเพราะน้องออยเขาจะเป็นนางเอกที่เขาจะสลับกันระหว่างนุระหว่างน้องนุ่นกับน้องออย งานที่น้องนุ่นไม่ได้มาน้องออยจะเป็นนางเอก นะครับผมแต่ถ้างานที่น้องนุ่นน้องออยมาน้องออยจะเป็นนางรองแล้วก็น้องนุ่นจะเป็นนางเอกยังเป็นอย่างนี้นะครับเราทำงานกันเป็นแบบนี้นะครับเป็นระบบนะครับผมแล้วทุกคนก็ enjoy กันนะครับผม ปีเสียได้เลยขอบคุณครับ ชัยนาทนะครับชัยนาทล่าสุดผมรับไป 95,000 ครับ นะครับเดี๋ยววันที่9พฤศจิกายนนะครับได้ดูแน่นอนครับผมติดตามครับสวัสดีคุณพี่เกรซด้วยครับผม ให้ของขวัญพี่ชายน้องหนูได้นะครับ ได้จากพวก ห่วงแบบคำหนึ่งโดนใจได้ครับผมเลยจัดให้ครับเอาบทตลกตกลงกันแล้วโอเคไหมโอเคครับผมจัดให้ครับผม แสดงให้เกียรตินะคนขอบคุณครับอยากเลยเห็นเป็นนางร้ายจังเลยก็น่าสนใจนะครับสวัสดีคุณพี่นัตตี้ฝันดีครับผมฝันดีครับทุกคนชื่อเพลงอะไรครับน้องคนนึงคือเธอใช่ไหมครับขอบคุณคุณเกรซด้วยครับผมรับปีเซียกับแหวนแล้วค่ะขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีคุณพี่วันดีด้วยนะครับผมสวัสดีคุณพี่วันดีนะครับขอบคุณคุณพี่วันดีที่มอบรางวัลมาให้เป็นกำลังใจในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณพี่วันดีมากนะครับรับเชิญนุ่นด้วยเท่าไหร่ครับแสดงที่ไหนครับบอกมาได้เลยครับคุณปุ้ย ฝันดีนะสุดหล่อฝันดีครับคุณหนูนานุ่นบอกลิเกเล่นลิเกจริงจังใช่ครับผมงูเขียวสีอะไรคะสีเขียวครับ มาแววมาแววครับมาแววครับพวกดูคลิปกันที่มังคยอสุดๆเลยใช่ไหมชอบใช่ไหมร้องเพลงคู่นุ่นเพราะมากเลยขอบคุณมากครับชัยนาทอยู่ที่ 95,000 ครับผมล่าสุดแอดรับไปแล้วนะครับ ที่ 95,000 9.5K นะครับขอบคุณคุณพลอยครับผมแล้วก็คุณ มูขวัญด้วยครับ ขอบคุณหมีกระชาจ้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณมูขวัญด้วยนะครับ รับปีเซกับบิวนัทดีไหมครับ รับรองนะครับเพลงนะครับปังด้วย เพลงคู่เพราะมากครับผมฝากไปกดติดตามเพลงคู่กันด้วยนะครับจะได้ยอดเยอะยิ่งยอดได้เยอะเท่าไหร่มันจะได้มีกำลังใจที่จะทำงานออกมาได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเชียร์กันด้วยนะ อย่าลืมบางวันนั้นยอด700กว่านะครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเกรซนะครับผมขอบคุณครับหยิกแก้มนะ บางท่านนะครับในวันนั้นนะครับบางท่านกดติดกดไปแล้วแต่ว่ายังไม่กดยืนยันก็เข้าไปกดยืนยันกันด้วยนะยอดจะได้ขึ้นนะครับผม สายละข้อมือใช่ขอบคุณครับเพลงคู่เพราะมากจ้าขอบคุณครับดีเจน้องแนทขอบคุณครับวัด ใช่ครับใช่ครับวัดธรรมมูลใช่ครับ ต้องดูทางแฟนคลับนะครับแต่ว่าตอนนี้อยากจะให้ดันด้อมหรือว่าดันด้อมนุ่นก่อนนะครับเป็นทีละคู่ไปนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ดูทางไหนครับเพลงคุณฮันนี่ครับหน้าโปรไฟล์ TikTok เลยครับหน้าโปรไฟล์ได้เลย นะครับผม อย่าดูเรื่องดวงใจแม่ค่ะเรื่องนี้ก็น่าสนนะเรื่องนี้ก็น่าสนนะ เรื่องนี้ก็น่าสนดวงใจแม่เนี่ย พิษณุโลกขอแสน บางผมไปโคราช150,000พิษณุโลกไกลกว่า ประมาณ170,000ครับประมาณนี้ขอบคุณสร้อยคอมิตรภาพจากคุณปุ๋ยทิติมาครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับในวันที่24ที่ผ่านมาทำให้ทุกคนได้รู้จักลิเกรุ่งฟ้านะครับขอบคุณคุณพลอย พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นแน่นอนครับไปกดสบู่เพื่อนครับสั่งมาแล้วครับ10ก้อนครับผมอุดหนุนเพื่อนครับ อ๋อตอนแรกคิดว่าแฟนคลับทำไม่ใช่ครับทำเองครับขอบคุณมีกระชาครับผม ดวงใจแม่คือเรตยาใช่ไหมใช่ครับใช่ครับถ้าเล่นน้องนุ่นอาจจะต้องเป็นเรตยานะอาจจะต้องเป็นแม่ผมเป็นพ่อหนูเป็นลูกอะไรเงี้ย วัดเขาคูบาครับวัดเขาคูบาที่สระบุรีครับ อ๋อโอเคจ้าน้องเนยไม่พูดตัวเลขนะไม่พูดตัวเลขโอเคทุกคนครับใครจะหางานทักส่วนตัวนะครับ สายป่าไปกันอุดหนุนเพื่อนเพื่อนจะได้แบบมีกำลังใจทำงานไงแล้วแบบเป็นสินค้าเพื่อนเองทุกคนอย่าลืมเข้าไปกดนะผมเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนเขาไลฟ์นะ เที่ยงคืนเขาไลฟ์นะ ไลฟ์เที่ยงคืนอีกฝากเข้าไปกดกันด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่หวังอะไรเลยฝากเข้าไปกดกันด้วยเพราะว่าน้องบีเอ็มสวัสดีครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไลฟ์อีกเที่ยงคืนฝากเข้าไปกดกันด้วยนะครับทำไมเพิ่งมาครับรอเพื่อนไลฟ์เสร็จครับแล้วเราค่อยขึ้น วันนั้นเล่นกันมันอยู่ครับกันได้มาอยู่เมื่อคืนเนยเล่นดีมากน้องเนยก็เป็นเด็กน่ารักครับเป็นเด็กเล่นดีนะครับเพราะว่า แนทเนี่ยก็เห็นมุมมองของน้องเนยที่ว่าคือเขาเป็นนางเอกเขาก็น่ารักแต่คือเรารู้สึกว่าเขามีความ มีความแก่นในตัว ก็เลยอยากให้เขาเป็นเล่นนางแนวเมื่อคืนนี้ แล้วก็มันก็ประสบความสำเร็จจริงๆ เหมือนเราเป็นผู้กำกับอะครับ เรามองว่าเขาต้องเล่นบทอะไรที่มันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอเล่นปุ๊บ เออ มันปัง ก็เลยอยากจะให้น้องยึด character นี้เอาไว้ เพราะว่า พอน้องเล่น character อย่างเงี้ย แสงออกมาเลย ขอบคุณน้องบีเอ็มครับ ขอบคุณครับผม ก้อนเท่าไหร่ครับสบู่ 100 กว่าบาทเองนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ใช่ครับ ใช่ครับ พอเล่นฉ่อยดีนะเมื่อคืน ผมจะชอบร้องฉ่อยกัน แล้วก็ในฉากนั้นนะครับ มันจะเป็นฉากเหมือนที่พอทุกคนมาทุกตัวมารวมตัวกันเนี่ย มันเป็นฉาก relax ลิเกที่เรื่องเมื่อคืนเนี่ยมันจะมีฉาก relax โอ้ยขอบคุณคุณเกรซครับผม ขอบคุณครับ คือ 120 ใช่ไหมฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับสบู่ในเรื่องเกเรื่องหนึ่งมันจะมีฉาก relax นะครับผม เมื่อคืนนี้ ดูหน้าเพจได้เลยครับ หน้าเพจลิเกรุ่งฟ้าเลยครับผม ให้พี่ชายนุขอบคุณเกรซครับผมแฟนคลับน้องนุนะครับผม ได้เลยครับ มาถ่ายรูปแบบผมได้เลย ขอบคุณ อะไรเอ่ย เมื่อกี้น้องพิมพ์ว่าอะไรนะ ได้ครับผมดีๆครับน้องเนย ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องเต้นเก่งมากขอบคุณครับ มีฉากอะไรใช่ครับ ก็เมื่อคืนนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าในฉาก relax นะครับ